ทำไมเราต้องอยู่กับกีฬานี้ขนาดนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันไม่ใช่ว่าเริ่มไม่ดีแล้วมันจะจบไม่ดีนะขึ้นอยู่กับว่าคุณทำได้หรือไม่ได้
<chuckles> จริงจริง
<laughs> คุณรู้แค่ไหนแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ทำไม่ได้เนาะ สวัสดีค่ะพี่อุ๋ยวันนี้เป็นได้รับเกียรติมากๆตื่นเต้นมากๆได้เจอพี่อุ๋ย
สวัสดีค่ะพลอย โห โหต้องบอกว่าเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาออกรายการน้องพลอย
<chuckles>
เป็นเด็กสาวที่เก่งมากเก่งทุกเรื่องเลยอะ
ขอบคุณค่ะ หนู
อ๋อ
มีพี่อุ๋ยเป็นไอดอลค่ะ
เฮ้ยเวอร์
<laughs> ไม่หนูเชื่อว่าเด็กเจนหนูทุกคนมีพี่อุ๋ยเป็นไอดอล
<laughs> เออ เจนหนู <laughs> ฟังดู <laughs> เราเจนอะไรกันแล้วล่ะเออ
<laughs> เออ เจนหนูใช่หนูหนูอยากรู้ว่าช่วงนี้พี่อุ๋ยมี
จ้ะ
plan อะไรบ้างคะ
อืมแพนเอาจริงๆนะที่เราไม่ได้เจอกันสักพักก็จริงๆก็พลอยก็คงทราบพี่อุ๋ยก็ห่างหายไปเลี้ยงดูลูกชายนะสักพักสามปีกว่าละตอนนี้สามขวบเก้าเดือนก็เอาจริงๆที่ผ่านมาคือเรียกว่าเป็นบทบาทใหม่
อืม
ที่ไม่เคยคนเรามันก็ต้องเคยเป็นแม่ครั้งแรกสักครั้งหนึ่งเนาะเออแล้วก็
อืม
เอ่อทุ่มเทให้กับลูกชายคนนี้มากนะก็เลยเลยห่างหายไปจากวงการนิดนึงแต่ว่าก็ติดตามดูตามดูอย่างน้องพลอยอย่างคนอื่นเพื่อนๆเลยก็ดูดูอยู่ก็แต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาเพราะว่าก็หลายๆอย่างมัน
อ๋อ ค่ะ
ลูกจะสี่ขวบแล้ว ตามที่ตำราเขาบอกเขาว่าแม่จะหายไปประมาณสามปีจริงแล้วตอนนี้ลูกสามขวบแปดเดือนใช่ไหมพี่อุ๋ยลองย้อนนับกลับไปตอนช่วงประมาณสามขวบตอนเขาสามขวบพี่อุ๋ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับเข้ามาทำในสิ่งที่เรา รักอยู่และยังทำได้อยู่ก็คือเรื่องกอล์ฟนะคะมันมันหลายอย่างอย่างที่บอกคือหนึ่งลูกชายสามขวบเป้งเนี่ยเพราะเขาเขาจะเริ่มเข้าวัยที่ไม่ค่อยป่วยละ
อืม
คือเขาเริ่มไปโรงเรียนตอนประมาณสองขวบแล้วบอกเลยว่าตอนแรกพี่อุ๋ยก็คาดว่าโอ้สองขวบเดี๋ยวเราก็จะสบายแล้วไม่สองขวบนี่คือเป็นช่วงแบบวิกฤตเข้าเลยเพราะว่าพอเข้าโรงเรียนปุ๊บก็ป่วยแบบป่วยจากที่เด็กไม่เคยป่วยไม่ไปโรงเรียนไม่ป่วย
อืม
ป่วยทุกอาทิตย์แล้วเอามาให้เรา
อืม
สลับกันอยู่นั่นน่ะในบ้านแม่ลูกพ่อพี่เลี้ยงแม่ลูกพ่ออยู่นะจนพี่อุ๋ยบอกไม่เจอใครแล้วนะเจอไม่ได้เลยคือแบบ
คือเราก็ป่วยด้วย <laughs> วน <chuckles>
ป่วยอยู่นั่นก็อ่ะ ผ่านไปปีนึงเฮ้ยภูมิเขาดีจริงก็
อืม
ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยป่วยใช่ไหมแล้วก็พี่อุ๋ยก็มันคงเหงาอะที่ผ่านมาอยู่แต่เนาะทุ่มเทอยู่อะไรบางอย่างเราก็อาจจะคิดถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยก็ สักประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมานี้เริ่มออกมาอ่ะกลับมาดูน้องนักกอล์ฟสตรีนะทีมทีมสมาคมกีฬากอล์ฟสตรีแล้วก็เริ่มเริ่มพอเริ่มเจอคนนู้นคนนี้เขาบอกเฮ้ยเอ้ยมีโปรเจกต์อย่างนี้มีอะไรอย่างนั้นทำเออแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็เริ่มไฟเริ่มมาแล้วโหลุกแบบ
อื ม
ตอนนี้กำลังอยาก
อืม
ทำอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ยังดูลูกเป็นหลักอยู่นะคะอืม
ตอนนี้ก็มีเปลี่ยนบทบาทเป็นโค้ชด้วยแล้วก็เป็นเหมือนมี
ค่ะ โค้ชจริงๆก็เป็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยอ่ะหลังจากที่ เอ่อเล่น แอล พี จี เอ จบก็กลับบ้านมา ก็ เอ่อคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นคำถามต่อไปว่าเออมาเข้ามาถึงโค้ชได้ยังไง
อือฮึ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็น transition ที่ที่ง่ายมาก ตอนนี้ก็อยู่ในวงแบบบทบาทที่เหมือนช่วยสนับสนุนวงการกอล์ฟ เราเดี๋ยวเดี๋ยวพลอยก็จะเข้าถึงวัยนั้น
หวังว่าจะได้เป็นเกียรติค่ะ <laughs>
<laughs> วัยวัยที่มือไม้ทำไม่ไหวแล้วแต่สมองยังได้อยู่
เอออ๋อเพราะว่าเหมือนพี่อุ๋ยมีประสบการณ์เยอะมากแล้วทุกคน
อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเออ
ตตอนนี้ในวงการเรายังต้องการ
ค่ะ
อ่า บุคลากรแบบพี่อุ๋ยอยู่
อืม ก็ใช่เป็นบุคลากรที่อาจจะยังมีไอเดียมีประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างที่พลอยบอกคือมองเห็นอะไรมาแล้วก็อยากจะส่งต่อเอ่อแบบอย่างรุ่นน้องๆ อย่างพลอยอย่างเมื่อกี้เชอรี่ใช่ไหมคะก็แบบคือยังเป็นอยู่ในวัยยังแข่งเกือบจะจบละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วก็จะต้องขยับมาเป็นบทบาทคล้ายๆที่อุ๋ยนี่แหละเออ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตามๆกันไปเนาะเออ
แต่พี่อุ๋ยคล่องมากแบบว่า
ฮะ
ตอนที่หนูเห็นเวลาพี่อุ๋ยเป็นพิ เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
พิธีกรเหรออ๋อ
แบบ แบบเฮ้ย
<laughs>
นี่เหมือนพิธีกรมืออาชีพ
เอ้ยไม่
เป็นเพราะว่าทำบ่อยเหรอคะ หรือว่า
มันมันก็เอาจริงๆ ตอนแรกก็ทำไม่เป็นก็แต่ด้วยความที่background
อืม
มีกอล์ฟใช่ไหมคะ ก็พี่เจก็ให้ให้โอกาสเนาะเออแล้วก็ด้วยความที่เป็นพิธีกรกอล์ฟมันก็พอที่จะรู้เรื่องกอล์ฟอยู่ก็ตรงนั้นก็เยอะหน่อย
ค่ะ
พิธีกรก็น้อยหน่อย
อ๋อ
<laughs> แล้วมันก็ค่อยๆซึมซึมซับกั้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังหรอกยังไงเราก็ควรจะอยู่กับกอล์ฟนี่แหละ
พอได คือ จ แปลว่าจริง ๆ แล้วพี่อุ๋ยเป็นคนที่ชอบกอล์ฟมากเหรอ?
อ๋อ ก็อยู่กับกีฬานี้เนาะมาตั้งแต่แปดขวบอะเออ
อืม
ก็มันก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าพลอยก็ผ่านมาบ้าง มันก็มีช่วงที่ไม่ไม่สนุกอยู่เหมือนกัน
ไม่ตีแล้ว <laughs>
<laughs> มันก็มีช่วงที่แบบทำไมเราต้องอยู่กับกีฬานี้ขนาดนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันก็มีแหละ แต่ว่าพอล่วงเลยมาถึงตอนนี้ เราก็ยังอยู่กับมันเนาะ แล้วเราก็มองเห็นว่าเฮ้ยกีฬานี้มันดีอ่ะมันมันทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ คือจุดนี้คืออะไร ได้เจอผู้คนมากมายแล้วแต่ละคนก็คุณภาพทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
เอาจริงๆพี่อุ๋ยกับพลอยเอาพูดตามตรงเราวัยห่างกันไม่ได้สนิท best friend อะไรแต่แบบเราก็มองเห็นกันอยู่ แล้วเราก็ในที่สุดเราก็วนกลับมาเจอกัน เพราะว่าเรามีอะไรเป็น common ก็คือกีฬากอล์ฟใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวคุยไปคุยมาเชื่อว่ามันก็จะมีอะไรที่คลิกที่แบบคือคนในวงการกอล์ฟมันก็มันจะมีอะไรที่ที่ไปด้วยกันได้อยู่นะก็อย่างที่บอกว่าเออกีฬากอล์ฟนี่มันให้อะไรเราเยอะมาก เจอผู้คนเจอโอกาส เจองานเจอหลายๆอย่าง
ดี ๆ
เออใช่
ส่วนใหญ่เป็นโอกาสที่ ที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะที่เจอ
ใช่ใช่
แล้วอยากทราบว่าเริ่มต้นพี่อุ๋ยเล่นกอล์ฟได้ยังไงคะ?
อืม เล่นกอล์ฟได้ไงคุณพ่อ สนับสนุนเพราะว่าพ่อชอบตีกอล์ฟคุณพ่อคุณแม่เป็น คุณหมอคุณพ่อเป็นหมอผ่าตัดคุณแม่เป็นหมอเอ็กซเรย์
อือฮึ
แม่แม่ก็ เอ่อ ทำงานซะส่วนใหญ่แต่คุณพ่อก็ให้คุณแม่เล่น แล้วคุณพ่อก็บอกให้คุณลูกเล่นพี่อุ๋ยมีพี่ชายคนหนึ่งก็ เขาก็เล่นมาก่อนพี่อุ๋ยก็ยังไม่ค่อยชอบหรอกเด็กผู้หญิงอะเนาะ
อืม
แต่สมัยก่อนเด็กผู้หญิงจะเล่นกอล์ฟนี่ยากมากนะ ใช่ไหมไม่อุปกรณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีคุณพ่อต้องเอามาตัดของของเก่าของเขามาตัดให้ตัดเสร็จหัวมันก็ยังหนักอยู่ก็ต้องไปเจียข้างหลังออกให้มันเบา
ค่ะใช่ ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยชอบหรอกร้อนก็ร้อนเนาะเออแรกๆผิวก็ตีตีตีเก้าหลุมเลิก เก้าหลุมนี้ตีไปสามหลุมไม่ดีบอกพ่อไม่เอาเดี๋ยวไปรอที่คลับเฮาส์เดี๋ยวเริ่มเก้าหลุมใหม่ <laughs> แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ที่คุณพ่อก็ต้องค่อยๆสอนบอกเฮ้ยลูกมันไม่ใช่ว่าเริ่มไม่ดีแล้วมันจะจบไม่ดีนะมันก็ต้อง
อื ม
เออเริ่มไม่ดีมันก็ต้องพยายามแก้แก้ปมแก้อะไรใช่ป่ะเหมือนเจอน็อตอะไรก็ต้องค่อยๆไม่ใช่ว่าพอไม่ดีก็เลิก <laughs> เทกระดานดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นก็เป็นเป็นบทเรียนแรกๆเนาะเออที่ที่ได้จากเกมนี้
เออ อาค่ะ อื
เออว่าเฮ้ยมันอาจจะเริ่มไปดีแล้วกลับเอ้ยเริ่มไปดีหรือจบไม่ดีหรือ
ม
กลับกันก็ได้เริ่มไม่ดีแล้วกลับมาอะไรเงี้ยเอออืม
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบพี่อุ๋ยแบบเก่งมาก ๆ ในช่วงแบบวัยเด็กเลยอะคะ
โอ้โอ้
ซ้อมหนักหรือว่า
เอออ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของใช่ซ้อมคือตอนเด็กๆอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ากีฬามันไม่น่าจะเหมาะกับเด็กผู้หญิงเท่าไหร่นะแล้วก็ เออแต่ทำไมถึงค่อยๆมาชอบเพราะว่าเฮ้ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเราเล่นแล้วเราได้ถ้วยได้รางวัลอะไรเงี้ยมารุ่นถึงประมาณเล่นเล่นเริ่มเล่น แปดเก้า ขวบแล้วก็ถึงช่วงประมาณสิบสามเนี่ยก็เริ่มติดทีมชาติแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็มีพี่ส้มพี่แพรวันพี่ฝนรัศมีเนี่ย
อื
อ่า
ม
มีพี่เอ่อ ดารินุชอีกคนหนึ่งนะอีกเออพี่ไอโปไอห้าคนประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
เนี่ยเล่นกันอยู่เราก็มองพี่ๆเขาเป็นไอดอล ก็ติดทีมชาติเสร็จมันก็เลยมีโอกาสได้ว่าชาติอื่นเช่นสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยซึ่งตอนนั้นถือว่าเขาล้ำไปกว่าเรานะทุกวันนี้เราล้ำกว่าเขาแต่ณตอนนั้นเนี่ยมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เขาเก่งกว่าเราแล้วเขาได้ไป
อืม
ที่อเมริกาก่อนเราไปได้ทุน ไปแข่งอ่าแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังเวลาเจอกันที่ซีเกมเอเชียนเกมเขาก็คุยให้คุณพ่อฟังบอกว่าเฮ้ยลูก
อืม
you เนี่ยมีมีแววขนาดนี้ต้องลองไปเส้นทางนี้นะซึ่งเปิดโลกคุณพ่อเลยพ่อบอกอะไรนะ
อืม
เอ็น ซี เอ เอ คืออะไรมีทุนกอล์ฟด้วยเหรอคืออะไรคือพ่อก็ตาวาวเลยคราวนี้ก็เริ่มวางแผนแล้วว่าเดี๋ยวอ่ะตอนนั้นอยู่โรงเรียนไทยอยู่ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปส่งไปปรับพื้นฐานที่ออสเตรเลียก่อนเพราะว่า
อืม
มันใกล้ดีไม่ไม่ถึงขั้นต้องส่งไปอเมริกาเพราะพี่อุ๋ยไม่มีญาติที่ต่างประเทศ ก็ก็เลยส่งไปที่ออสเตรเลียก่อนเพราะว่าพี่ชายอยู่เรียนอยู่ตรงตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยอ่ะไปปรับพื้นฐานเรื่องภาษาอะไรก่อน
อืม
ปีนึงแล้วก็ค่อยๆย้ายไป ไปอเมริกา อืมตอนประมาณสิบ
ตอนเอ่อ มหาลัย
สิบห้า
อ๋อ
ไปตั้งแต่สิบห้าค่ะอืม
โอ้โฮ
ก็เด็ดเดี่ยวพอสมควรจำได้ว่าคุณพ่อบอกว่าจะให้อยู่ออสเตรเลียสองปี
ค่ะ
สิบสามกับสิบสี่ก่อนแล้วค่อยไป แต่ว่าพี่อุ๋ยอยู่แค่สิบสามแล้วก็บอกว่าพ่อไปเลยเหอะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันมันสนุกเกินไปแล้วไม่ค่อยได้เล่นกอล์ฟก็เลยบอกเดี๋ยวหนูเลิก เออ
เลิก เดี๋ยว หนูเลิกกอล์ฟ
ใช่เดี๋ยวหนูเลิกก่อนเพราะว่าหนูรู้ว่ามันสนุกมากแบบมันไม่มันไม่ค่อยได้ซ้อมแล้วเขาให้ทำกิจกรรมอื่นเนี่ย
จริงเหรอ? อืม ค่ะ
คือมันมีสี่เทอม เทอมนึงก็ว่ายน้ำเทอมนึงก็เล่นเขาเรียก netball กอล์ฟเทอมนึงและอีกอันจำไม่ได้อะไรสักอย่าง มันได้เทอมเดียวทั้งปีอ่ะพี่อุ๋ยก็เลยบอกว่าน้อยไปเดี๋ยวหนูเลิก
อืม
ก็เลยบอก
อืม
พ่อไปย้ายเลย พ่อบอกพร้อมเหรอไปคนเดียวนะพ่อบอกไป เออก็
ตอนนั้นเท่าไรเองอะสิบสี่สิบห้าเอง
ก็เลยอาจจะเป็นจุด เออใช่ก็ย้อนย้อนกลับไปผมเราก็เด็ดเดี่ยวพอสมควร
เด็ดเดี่ยวมากค่ะ
<laughs> เออเพราะว่าไม่มีไม่มีญาติด้วย
อืม
ก็ไปที่ Leadbetter Academy อยู่ที่ฟลอริดาค่ะเออ
อ๋อ
ใช่ ก็คุณพ่อคุณพ่อก็เลยบอกก็พอเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนตัดสินใจเอง
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เราก็ต้องน่าจะดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเขาก็เลยยอมให้ไป แล้วก็ไปคือแบบบอกเลยสามเดือนแรกนี่ร้องไห้
ท ทำไมอะ?
<laughs> เพราะว่ามันมัน culture shock มากๆนะเออแบบกอล์ฟจากที่เราเคยแบบที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งคราวนี้เราก็ไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วเพราะว่าคนอื่นก็เก่งก็เยอะ แล้วก็ภาษาก็ตอนอยู่ออสเตรเลียเด็กไทยค่อนข้างเยอะ เราก็ไม่ค่อยไม่เป็นไรพูดไทยบ้างอังกฤษบ้างไม่เป็นไรแต่ไปอเมริกานี่คือโดดเดี่ยวๆเลย
อือฮึ
ทั้งโรงเรียนมีคนไทยอยู่สี่คนก็คืออ๋อห้าเอ่อ
อืม
no no สี่ตอนนั้น ชาญทรงวงลือเกียรติ นาลี อารี
<chuckles> ซึ่งเป็นลูกครึ่งเกาหลีไปแล้ว <laughs>
<laughs> แล้วพี่อุ๋ย แล้วคือต่างคนเราก็ต่างอยู่กันคนละชั้นไง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่
อา
ก็คือบอกเลยถ้าใครอยากจะเรียนภาษาต่างชาติ
ค่ะ
จงพาตัวเองไปอยู่ในชาตินั้น แล้วก็ <laughs> บอกเลยสองเดือนคุยรู้เรื่อง
ได้เลย เพราะมันแบบว่าบังคับ
<laughs> ใช่ใช่
อัตโนมัติ อื ม
ค่ะ ก็อ่ะแล้วค่อยค่อยๆปรับตัว แต่จำได้ว่าสามเดือนแรกนี่คือแบบร้องไห้กลับบ้านตลอดแม่แม่ก็โทรโทรโทรกลับบ้านได้อาทิตย์ละครั้ง เพราะตอนนั้น ยังเป็นรุ่นที่แบบว่ามีการ์ดอะพลอยได้เลยไม่ทันอะ คือแบบยกหูมาต้องกดเบอร์ประมาณสิบเบอร์
<chuckles>
แล้วเขามันก็จะเป็นเสียงแบบว่า โอเค กดโค้ดเบอร์โทรศัพท์นะ กดโค้ด โอเค กดเอ่อ country code นะ plus หกหกแปดหนึ่งอะไรก็ว่าไป คือกว่าจะโทรกันได้ แล้วนาทีละประมาณหนึ่งดอลลาร์ นาทีละสามสิบสี่สี่สิบสี่สิบบาทอะก็คือคุยสองนาทีวางเลยอะ
อืม อื
ทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ม
แล้วก็
อา ได้ อา แค่อาทิตย์ละครั้ง
ก็ไม่อยากจะโทรบ่อยอ่ะ เออ ใช่แล้วก็
อืม
จำได้คุณแม่อยู่ข้างๆบอกพ่อพ่อเอาลูกกลับเอาลูกกลับ เออเพราะว่าแม่รู้ไงว่า
อืม
แม่ลูกคงไม่ไหวอะไรเงี้ยเออพ่อบอกเชื่อเชื่อพ่อให้อยู่ไป
อืม
<laughs> เออพ่อก็พ่อก็เด็ดพอสมควร
เออ ๆ ใจแข็งมาก
เออใจแข็งอยู่ก็ความเป็นผู้ชายเนาะเออ
ค่ะ
เราเราก็แบบงุ้งงี้งุ้งงี้บอกเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยได้ถ้วยงุ้นงี้เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยยากมากเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม
แม่บอกเอาลูกกลับเอาลูกกลับพ่อบอกไม่ได้ต้องอยู่ต้องสู้เออสู้อ่ะแป๊บเดียวปรับตัวได้กับคราวนี้ก็ยาวเลย
อื
ใช่
ม
ใช่อยู่ยาวสิบสี่ปีเลย
โห
เออ
กลายเป็นว่าชอบที่นู่นมากกว่าที่ไทยไหมคะ หรือว่า
อ๋อตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็รู้สึกจริงๆอยู่อเมริกาตอนนั้นก็ชอบมากเพราะว่า เราได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง
อือฮึ
อืม แล้วเราก็ไม่ต้องรอใคร โทรศัพท์มือถือรุ่นแรกๆที่เขาออกมาพี่อุ๋ยก็อยู่เป็น
อืม
freshman ก็คือปีแรกใน college แล้ว เพื่อนทุกคนก็มีหมดแล้วพอเริ่มพอมันเริ่มมาก็ทุกคนเริ่มตอนนั้นยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะเป็นแบบอะไรนะ อะไรนะยี่ห้อ Ericsson หรืออะไรที่เป็น
ฝาพับ
พาพาอะ
เออ เคยเห็นค่ะ
แล้วแล้วเพื่อนก็บอก
ค่ะ
you ทำไม you ไม่มีโทรศัพท์มือถือ I ตามตัว you ไม่ได้เลย
<chuckles>
คือบอกว่าไม่อยากมีไม่อยากให้ใครตามอยากไปซ้อมกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม โห
ประมาณนั้น
ตอนนั้นคือแบบว่าอินกอล์ฟมากเลยเหรอคะพี่อุ๋ย
ก็เรามีเป้าหมายอ่ะคือก่อนที่จะเข้า college เราก็ตั้งใจว่าให้เราอยากเราอยาก save เงินให้คุณพ่อคุณแม่นะอยากได้ทุนนะแล้วเราก็อ่ะคุณพ่อเป็นหมอคุณแม่เป็นหมอเพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษานี่ก็ ต้องสำคัญนะเราจะไปแบบ
สำคัญ
อะไรธรรมดาธรรมดาไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเข้าได้เราอยากเข้าแบบ Duke อยากเข้าสแตนฟอร์ดอะไรเงี้ยเออก็อ่ะมันก็มีเป้าเราก็ตั้งใจวันๆไม่คิดเรื่องอะไรนอกจากซ้อมกอล์ฟกับเรียน
โห
ยกเว้นถ้าถ้าสองอย่างนี้เสร็จแล้วถึงจะไปเรื่องอื่นแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีเวลาไปเรื่องอื่น
อ
นานๆทีถึงจะ
ืม
ถึงจะมีแต่ ถ้าเรา แค่หมกมุ่นอยู่กับสองอย่างนี้ก็หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะก็อ่ะ
อืม
ก็ได้เป้าแรกได้ได้ทุนก็ พอ เรียนเสร็จสี่ปีมันก็ มันก็เหมือนกับ มันเดินมาทางนี้แล้วก็อ่ะ step ต่อไปงั้นก็ แอล พี จี เอ
ค่ะ
แต่ตรงนี้แหละเอาจริงน่าจะเป็นจุดที่ ถ้ามองย้อนกลับไปอาจจะพลาดตรงนี้ตรงที่ว่าเราแบบเราไม่ได้ แอล พี จี เอ นี่เหมือนเป็นเป้าที่เราไม่ได้มองมองไกล
อือฮึ
เราแค่มองหลังจากจบว่าเออจบแล้วเส้นทางที่ควรจะเป็นคำว่าควรจะเป็นก็คือ แอล พี จี เอ มั้งอะไรเงี้ย
อื
เออก็เลยเลย
ม
เลยตั้งเป้าว่าจะไป แอล พี จี เอ แล้วก็ไปได้นะแต่ว่าพอไปถึงแล้วว่ามันไม่ไม่ได้มีเป้าต่อสักเท่าไหร่ไงว่า ต้องอยู่ใน แอล พี จี เอ เอ่อกี่ปีอยากได้อะไรอยากชนะอะไรอยากเข้าอะไรคือมันอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายต่อสักเท่าไหร่แล้วก็เลยทำให้
อื ม
พอเริ่มเจอความยากเริ่มเจอความก็แข่งขันตรงนั้นมันสูงจริงๆอ่ะแล้วเอาจริงๆร่างกายพี่อุ๋ยก็คงสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ดูดิตัวแค่นี้นะแล้วสมัยนั้นกอล์ฟฟิตเนสยังไม่มีมีแหละแต่ว่าพี่อุ๋ยเพิ่งมาทำมาตอน college มันก็เนาะมันไม่ทันมันเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมาตั้งแต่สิบสามสิบสี่เขาก็เตรียมแล้วใช่ปะ
อื ม ใช่ <chuckles> ค่ะ
เออเพราะนั้นร่างกายก็ไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่หรอกก็เลยเล่นเล่นได้ไม่ค่อยนานสัก สามปีใน แอล พี จี เอ
อื
full three สาม
ม
season อืมแล้วก็
ค่ะ
ก็ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็สิบสี่ปีแล้วนะตั้งแต่
อืม
<laughs> ตั้งแต่
โอ้โฮ แต่แบบสุดยอดมาก
ตั้งแต่อะไรเออใช่ตั้งแต่ high school high high school college เล่นโปรมีมีทัวร์เล็กก่อนสองปีแล้วก็ แอล พี จี เอ แล้วก็อีกสองปีข้างหลัง
แต่ตอนนั้นน่ะ คือยังไม่มีคนไทยคนไหนที่เข้าไปใน แอล พี จี เอ แต่ว่าคือพี่อุ๋ยอะรู้จัก
เออ
แอล พี จี เอ จากการที่เราอยู่ที่อเมริกาอ๋อ
อยู่ตรงนั้นใช่อยู่ตรงนั้นแต่ก็มีพี่ฝนนะพี่ฝนรัศมีพลอยทันไหม
ทันค่ะ
ทันนะจริงๆพี่ฝนนะเขาได้ได้เข้าไปเล่นในแมตช์ แอล พี จี เอ ก่อนพี่อุ๋ยอีกเขานะเป็นคนแรกที่ได้ได้เล่นในแมตช์
อืม
แอล พี จี เอ นะคะแต่ว่าตอนนั้นพี่ฝนอาจจะยังเป็น
อื ม
conditional status อะไรอย่างงี้คือยังไม่ได้ยังไม่ผ่าน
ไม่ได้ full card
Q school ยังไม่ full card อะไรอย่างงี้มั้ง
อืม
อืมแล้วก็อีกสักปีสองปีถัดมาพี่อุ๋ยเข้าไปแล้วก็ได้ full card อืม
ค่ะยากไหมคะตอนนั้น แบบ
ก็ก็ยากการแล้ว full card จาก Q School อ่ะบอกเลยว่ายากเพราะว่ามันมีแค่ week เดียว ในหนึ่งปีที่คุณจะต้องเหมือน
ตัดสิน <chuckles>
ใช่ที่ตัดสินชีวิตคุณตัดสินว่าคุณจะมีงานทำไหมปีหน้าเพราะนั้นเป็นเป็น
อืม
week ที่ค่อนข้างเครียดแล้วพี่อุ๋ยเองก็ไม่ได้ผ่านมาจาก Q School ไปลอง Q School หลังจากจบมหาลัยก็ไม่ผ่านเพราะว่าก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้แหละมันก็ค่อนข้างเครียดเนาะ แล้วพี่อุ๋ยก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยพอไม่ผ่านปุ๊บ
อืม
season ต่อมาก็คือลงเล่น Symetra Tour ทั้งทั้ง season ซึ่งจริงๆก็มองแล้วว่าเหมาะกับตัวเองที่สุดเพราะเราไม่ได้เป็นม้าที่วิ่ง แบบออกตัวเร็วแล้วก็จบคือเราไม่ใช่เป็นม้า sprint รู้เลย
อือฮึๆ
เราเป็นม้ามาราธอน
อืม
เป็นคนที่จะค่อนข้างเนิบเนิบตีกอล์ฟแบบไม่เสีย แต่ไม่ได้
ค่ะ อา ค่ะ
<laughs> เออไม่รู้พลอยพลอยเป็นเป็น
ค่ะ เข้าใจ
player ประมาณไหนคะ
หน
พี่อุ๋ยเอาจริงไม่ค่อยเราห่างกันมากไม่ได้ติดตามแต่รู้ว่าพลอยตีไกลเพราะว่าตีตัวสูงมาก
ู ค่ะ ค่ะ หนูก็ สู้เกิน <laughs> ใช่
สู้เกินอ๋อเป็นพวกสู้เพราะมีโอกาส
ใช่ ใช่ ต่อให้ช่วงอย่างแบบว่าช่วงหลัง
เออ
ๆ หนูสวิงหนู off ไป อย่างเงี้ย
อืม
รู้นะว่า ช็อตตรงเนี้ย โอกาสทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็อยากลอง
แต่หนูไป
เพราะว่า
<laughs> แล้วก็เสีย เพราะว่าอยากรู้ <laughs>
เพราะว่าถ้าไม่ลองมันเหมือนไม่เต็มที่ใช่ป่ะมันเหมือนกักใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าทำได้เนี่ยมันฟินเลยนะ อย่างเงี้ย
ใช่เออก็ก็ดีอันนี้จริงๆพี่อุ๋ยก็อยากมีส่วนตรงนี้ด้วยนะถามว่าอะไรที่ขาดในในแง่
<chuckles> ค่ะ
player พี่อุ๋ยก็คือตรงนี้แหละก็คือ
อืม
ต้องเสี่ยงกว่านี้หน่อยเพราะเราเป็นเป็นพวกประคับประคองเอาแน่
อื
เออแต่บางทีเอาแน่ไปเรื่อยๆมันไม่ได้สักทีอ่ะใช่ไหม
ม เพราะว่าเล่นในทัวร์ใหญ่เหมือนเขาแบบทำ เกมทำอย่างเดียวใช่ไหม?
เกมทำใช่อันแรกๆอ่ะเกมเกมประคองได้อยู่นะแรกๆซีซั่นแรกที่อุ๋ยเล่นน่ะตัดตัวประมาณบวกสองเพราะฉะนั้นตี even สองวันเข้าอยู่แต่ว่าพอปีถัดมามันเริ่มลดลงมาจากบวกสองมันเป็น
ก็เข้าค่ะ
even ซีซั่นที่สามลบสองคือเกมมันเริ่มบุกขึ้นเรื่อยๆใช่
แล้วตอนนี้พอผันตัวมาเป็นโคช พี่อุ๋ยรู้สึกว่า
อืม
ความท้าทายมันต่างกันไหมคะ?
เอาพี่อุ๋ยว่าเป็นโค้ชง่ายกว่าอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ตีอ่ะ
เราไม่ได้กดดันเนาะ
เออเราไม่ได้ตีถามว่าเราเรากดดันตรงที่ว่าเราก็อยากให้นักกีฬาทำให้ดีใช่ป่ะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าคนที่ตีก็ไม่ใช่เราอ่ะเพราะนั้นก็ต้องหลายครั้งเราก็ต้องแบบบอกตัวเองเฮ้ยยูอยากให้เขาทำได้ดีแค่ไหนแบบแต่จริงๆก็เป็นเขาอ่ะแล้วเราก็เคยผ่านมาก่อนอ่ะมันบางทีสิ่งที่มันควรจะเห็นมันมองไม่เห็นตามันพร่ามัวไปหมด
อืม อือฮึ ๆอือฮึ
<laughs> มันก็มีนะเพราะฉะนั้นเอาจริงเมื่อกี้ที่พลอยถามว่าท้าทายไหมเอ่อความท้าทายอยู่ที่ว่าตรงที่ว่าเราจะทำเราจะช่วยเขาได้ยังไงในในเวลาที่เขามองไม่เห็น
อื
<laughs> ใช่ไหมเออเพราะว่าเราเราเองก็เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ม แปลว่าตอนนี้ก็ยังสนุกกับการที่ได้เป็นโคช
อ๋อสนุกค่ะเพราะว่าเราก็อยากเห็นคนอื่นเก่งขึ้นอยากเห็นคนอื่นพัฒนา
ได้ไปใช่ไหม? ค่ะ ค่ะ
แล้วเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่มันเคย work กับเราเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนมันก็ยัง work อยู่เอาจริงๆคือ
เหรออืม
กอล์ฟเนี่ยถึงแม้มันจะผ่านมากี่สิบกี่ร้อยปีเอาจริงๆนะมันก็ยังโอเคแน่นอนวิวัฒนาการเทคโนโลยีต่างๆมันทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นแต่เอาจริงๆแก่นของกอล์ฟเทคนิคแก่นๆจริงๆจะลูกสั้นลูกยาวมันไม่ยังไม่ได้ต่างไปเยอะหรอกค่ะนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่อ strategy แนวคิดต่างๆจิตวิทยาต่างๆมันก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่
อื
<laughs> ค่ะ
ม
เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่เทคโนโลยีหรือข้อมูลเข้ามาที่ทำให้เราอาจจะเห็นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้จับต้องได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ยังคล้ายๆเดิมแหละและก็ยังเป็นคำตอบเดิมขึ้นอยู่กับว่าคุณทำได้หรือไม่ได้
ใหม่ ๆเข้ามา ค่ะ ค่ะ <chuckles> จริงๆ
<laughs> คุณรู้แค่ไหนแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ทำไม่ได้เนาะ ค่ะ พี่อุ๋ยมีอะไรแนะนำ อยากแนะนำให้
ใน
น้อง ๆ หรือว่านักกอล์ฟรุ่นใหม่บ้างไหมคะ มีอะไรที่แบบอยากแนะนำในแง่ของที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการ
แง่ อ๋อ เออก็ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ เราต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแบบแบบเต็มที่เลย คือเอ่อเหตุการณ์ก็คือว่าตอนที่พี่อุ๋ยได้แชมป์ ยู เอส Amateur อะค่ะเอ่อก็คือ ยู เอส Amateur เนี่ยจะอยู่ช่วงซัมเมอร์ของทุกๆปีซัมเมอร์ก็คือประมาณเดือนสิงหา ก็เรียนเรียนมหาลัยเสร็จจบจบฤดูกาลเสร็จก็จะเข้าช่วงซัมเมอร์ก็จะเข้าแข่งขันอะไรต่างๆเอ่อ ยู เอส Public Links ยู เอส Amateur อันนู้นอันนี้อะไรไป ยู เอส Amateur ก็จะเป็นรายการหนึ่งที่ทุกคนอยากแข่งทุกซัมเมอร์อยู่แล้ว ที่พี่อุ๋ยชนะน่ะ ปีที่สามแล้ว ปีแรกเล่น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  แล้วก็ไปแพ้รอบแปดคนสุดท้าย ปีที่สองเล่นเล่นเล่นดี แล้วก็ไปแพ้รอบแปดคนสุดท้าย เราก็กลับมาวนคิดแล้ว เอ๊ะทำไมเราถึงมาติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ตรงนี้ ก็มาคิดได้ว่าเออเราเราเตรียมตัวไม่ค่อย คือเราการแข่งขัน ยู เอส Amateur มันเป็น match play ที่ยาวนาน คุณไม่ใช่แข่งวันนี้เสร็จคุณต้องไปรอบสองรอบสามรอบสี่เล่นเช้าเล่นบ่ายอะไรเงี้ย คือแบบมันต้องมีการเรียกว่า pace yourself คือไม่ใช่ว่าคุณคิดจะตีคุณก็ตีคุณก็คุณคุณตีเสร็จแล้วคุณหยุด คุณต้องเตรียมพลังไว้ต่ออีกแมตช์หนึ่งด้วยนะ
อ
แมตช์เช้าเสร็จคุณต้องแมตช์บ่ายด้วยนะ
ื ม
คือพอตอนที่พี่อุ๋ยไปหยุดอยู่ที่รอบแปดคนก็คือมันมันเหมือนแบบเราเต็มที่มาถึงแมตช์รอบแปดคนแล้วเราก็แบบลืมลืมคิดไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปรอบสี่คนอะไรเงี้ยก็ไปแพ้อะไรเงี้ยก็
อ๋อ
แล้วนี้ไอ้ไอ้ซัมเมอร์ที่สองที่พี่อุ๋ยแพ้รอบแปดคนอ่ะก็โดยปกติทุกคนแพ้ก็ทำอะไรก็เก็บกระเป๋ากลับบ้าน
อือฮึ
แต่ว่าเอ่อพ่อพี่อุ๋ยก็บอกอ่ะเดี๋ยวงั้นก็เสร็จแล้วกลับบ้านเตรียมแมตช์ต่อไป พี่อุ๋ยบอก ไม่ยังไม่กลับแล้วฝนมันตกไงพ่อบอกก็ฝนตกอยู่ลูกไม่ให้เขาเล่นไปอะไรเงี้ยพี่อุ๋ยบอกว่าขอขอขอออกไปดู ไปดูทำไมอ่ะบอกจะไปดู เพราะว่าเรายังไม่เคยไปถึงรอบสี่คนยังไม่เคยไปรอบสองคน ขอไปดูหน่อยเพราะว่าปีหน้าหนูจะไป แต่ถ้าเราถ้าเวลาเราไปไหนแล้วเราไม่เคยไปอ่ะเราก็จะรู้สึกเหมือน
อื้อฮือ กังวล
กังวลเนาะวันนั้นพี่อุ๋ยเลยบอกพ่อบอกไม่เป็นไรอุ๋ยขอไปดูเหอะ เพราะว่ายังไม่เคยไปให้ถึงรอบสี่สักทีอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ไปเลยไปเดินตามเขาดู มันก็ได้ซึมซับบรรยากาศ ได้อยู่ตรงนั้นได้แบบมองว่าเฮ้ยโอเค เดี๋ยว ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ได้มันจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบพอปีถัดมาพี่อุ๋ยก็เดินผ่านตอนตอนเข้าคลับเฮาส์ไป ก็ถ้วยถ้วยสวยมากรายการนี้อยากได้มาก มองก็มองเดินมองแบบว่า ก็รู้แหละร้อยห้าสิบหกคน มันต้องมีคนหนึ่งที่เอาถ้วยใบนี้กลับบ้าน ก็คิด แล้วทำไมมันจะเป็นเราไม่ได้
อ๋อ
<laughs> คือเอาจริงๆ ไม่รู้ตอนนั้นพลังมาจากไหน
อืม
จริงๆมัน
อืม
มันก็เราด้วยความที่อาจจะแล้วเราพอเราเตรียมตัวมาเยอะอะเราก็ทุกทุกรอบที่เราผ่านเข้าไปอ๋อก่อนที่จะไปถึงรอบแปดคนเราผ่านมาแล้วสองทีใช่ไหมเราครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสบาย
ค่ะ ผ่านได้อยู่แล้วอืม
ใช่ ไม่ต้องกลัว พอเข้าไปได้เราก็รู้สึกว่า นี่แหละเราเตรียมมาแล้ว เราพร้อมที่จะมารอบสี่คนแล้ว รอบสี่คนผ่านเราก็เราก็เตรียมมาแล้วเราพร้อมที่จะไปรอบสองคนอะไรเงี้ยคือแบบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จอ่ะคุณพยายามพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นอย่ารอ
อืม อือฮึ อือฮึ
อย่ารอจนกว่าทุกอย่าง
โอกาสมา
อย่ารอจนกว่าโอกาสมาสร้างโอกาสสร้างบรรยากาศให้ตัวเอง
อืม ค่ะ
มันคือก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จแต่ว่าอย่างน้อยพี่อุ๋ยว่าโอกาสมันจะเยอะขึ้น
โอเค พี่อุ๋ยมีอะไรอยากโพรโมตตัวเองบ้างคะ
โปรโมทแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็
<laughs> ติดตามพี่อุ๋ยได้ทางไหนบ้าง
เออ ไอ จี
ไอจี
ไอ จี Facebook
มิสอุ๋ย วิรดาค่ะ
เออใช่ใช่ค่ะ ไอจี Facebook แต่ก็คงจะมีมีรูปลูกกับลูกตีกอล์ฟเนี่ยไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโคช
ฮะ อ่าพี่อุ๋ยก็คือตอนนี้อยู่กลับมาทำงานในวงการมากขึ้นไอ้เรื่องเรื่องเป็นโค้ชนี่ก็คือทำให้กอล์ฟสตรีสมาคมกีฬากอล์ฟสตรีนะคะอ่าแล้วก็พยายามมีบทบาทในวงการส่งเสริมกีฬากอล์ฟให้มากขึ้นนะมีช่วยงานมูลนิธิกีฬากอล์ฟไทยช่วยงานของ
อื ม
The อาร์ เอ็น เอ ก็ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมวงการทั้งนั้นเช่นพยายามให้มีผู้หญิงตีกอล์ฟมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่งต่อกีฬานี้ให้ให้ให้กีฬาเพราะว่า อาร์ เอ็น เอ เขาบอกว่าเขาอยากเห็นกีฬานี้ uh, thriving in fifty years คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ห่วงแต่อีกห้าสิบปีอ่ะเขาอยากให้กอล์ฟยังยังนิยมแบบนี้อยู่เพราะนั้นพี่อุ๋ยก็รู้สึกเฮ้ย
อืม
เฮ้ยอันนั้นเป็นอะไรที่เราอยาก
สุดยอดอะ
เออเราอยากทำอ่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะปีติดตามได้ค่ะเดี๋ยวพยายามจะมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมกีฬานี้มากๆขึ้นเพราะที่ผ่านมาพี่อุ๋ยจะอาจจะเน้นไปทางเรื่องของ elite ก็คือ
ค่ะ
train เด็กที่ skill แล้วนะให้ไปต่อมหาลัยเป็นโปรอะไรก็ไปแต่ตอนนี้พี่อุ๋ยจะต้องมีบทบาทในเลเวลอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
beginner ตรงกลางอ่าใช่ไหมคะ
อื ม
ด้วยนะให้ให้กอล์ฟมันที่เมืองไทยมันครบวงจรมากขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวติดตามค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่ชวนมาคุยกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อุ๋ย
เลี้ยงลูกมาเยอะก็เวลาได้มาคุยกับเพื่อนก็สดใสขึ้นมานะคะเออ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค